ป่าบึกกันนี่นักแต่ป่าบึกกันนี่ ตัวไปอยู่ในวัดกัน
อืมครับ
ตัวไว้เรืออบตมาว่ารับไปอยู่ในวัดโกน แต่ว่าปีนี้ไม่นะปีนี้น้ำมันไม่ท่วมก้องน้ำมันนั่นไม่นั่น
ปีนี้ไม่ ไม่ท่วมมันขึ้นเนี่ยแต่มันไม่มาก
มัน
เมื่อกาน้ำได้แบบนี้มีไหมที่นี่
กาน้ำน้ำโบกะ
เราจะนำโบใช่ไหมกันในแต่เสียแต่กาไกว
โบน้ำโบ เจ้าตะกะก้อย น้ำโบมันมีเครื่อง สูบมา
สายมอเตอร์
ใส่มอเตอร์ มอเตอร์ก็มือนายกให้คุณเบิ้ลห้าอันเนี่ยเดี๋ยวได้จ้าง
เออนี่ได้ที่นายกประยุทธ์ตีก็ไหว้คนเมื่อหน้าเหมือนนี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวได้จ้าง
อืม
ได้จ้างมอเตอร์ ครับ
กี่ปีเลยตันอยู่ตรงนี้ตันตันเองกันมา
เจ็ดปีแล้วมั้ง
เจ็ดปีเลยนะแต่เด็กอยู่กับผม
ถึงความเป็นอยู่ความเป็นได้ครับ ลำบากตรงไหนกาเกลียนยังไงได้มั่ง
ตัดเก่นหนึ่งไอ้เด้ที่อยู่อาศัย
อยู่อะไร
ที่อยู่อาศัย
พอทีนี้ไม่ใช่ตีของเองของอาศัยก็อยู่
อันนี้ อันนี้ก็อยู่ไม่เจอของเอง
ถึงใหญ่ใหญ่อายุแต่ได้แล้ว
อายุหกสิบหก
หกสิบหก
ได้เรียนทุกคนนะ
อะไร
ไอ้บนนี้ได้เรียนทุกคนนะ
อ๋อได้เรียนทุกคนทำที่คนได้เรียน
อืม เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนวัดนะ
โรงเรียนบ้านนา ถึงมันเสื้อผ้านักเรียนได้บัดเนี่ย
เดี๋ยวป้านักเรียนปนีก็เขาให้
เขาให้เขาให้มั่งบัดนั้นน่ะให้มั่ง
ให้มั่ง อันนี้ ปีงานจะคนจะคนไปไหนเนี่ย
ถึง พ่อแม่ก็เป็นเนี่ยครับ
พ่อแม่ก็ไม่ให้ใครไม่ให้พ่อก็ไม่แม่ก็ไม่
อืมพ่อแม่ก็แยกทางกันหมด
เดี๋ยวต่างกันไหม
ถึงตุ่มล้านสี่คนไว้ยายเลี้ยง
<laughs>
<laughs> ถึงมาอาหารการกินบัดเนี่ยครับ
อาหารการกินก็ กินมั่งก็มั่งนะ
กินมั่งก่อนมั่งตามเรื่อง
การเลี้ยง
เสื้อผ้าอะไรแบบเนี้ยครับ
เจ้าป้าก็เหมือนเจือกังบันไม่ได้เจอเลยก็ให้ปี
โอ้ยปีถึงปีซ่า ปี ปีเลยนะปีซ่านะเป็นคนในเสื้อมา
เสื้อผ้าได้เสื้อได้เป็นแนวไม้
เสื้อผ้าที่
ลงเต่าเลยกับน้องตาเนี่ย
อืม ถึงหน่วยงานในรายการมาดูเลยบ้างไหมครับ
น้อยอันนี้มันไม่มีจะต้องปีใดเลย
ช่วงปีได้เลย
ได้ได้ปีนี้ก็ อันนี้ตัดยาง วันหนึ่ง เจ็ดสิบบาทนี่
ตัดยางวันเงินเจ็ดสิบบาทก็ไม่จะยางเองแล้ว
ไม่ใช่อย่างนี้
ยางยางก้องคนที่ให้อยู่
ครับทางเงินเดือนก็คนเก๊ตังคนเก๊ตังนี้
ทางคนแก่จะไม่รอยแต่วันตึงเดือนนี่ ก็ไม่เกิน ไม่เกินสองพันนะพี่ท่านนะ
ช่องปันหน้าไม่เกิด
สองกว่าหน้าไม่เกินต่อเดือนหนึ่งได้กันจ่ายจ่ายในเสียคุณนี่ในครอบครัวนี้
เต็มกับคุยกับเจ๊เองกันนะ
เอากากไว้เองกัน
ครับ
เดือนแต่ได้นะครับกากไว้
เดือนหนึ่ง ไม่เกินตามเลย
เดือนไม่เกินสามร้อย
แต่วางนี้ตามเลยเลย
ไปเพลงมันนี่
ต้องเดือนเลย
อืม
บัตรบัตรสวัสดิการได้ไหม
ได้
อ๋อได้ได้ได้บัตรสวัสดิการกัน
มาบริการนั้นได้
ได้จนทำรวยเลยนะ
ไหม
ถึงไหมครับสมมติว่าอยากให้เขาช่วยต่างเรื่องด้านไหนมั้งครับ
อยากให้ก็ช่วยแต่ยังไงก็ช่วยคือว่าทำบ้าน
ทำบ้าน
ครับ
ที่อยู่อาศัยเรื่องงานการกิน
พูดถึงไงก็ช่วยเรามันจะมีแรกยังเนี่ย
<laughs> คือไม่มีอะไรเลยอย่างหนึ่ง
มันมีอะไรเลย ทีแรกว่าก็ช่วยนู่นนี่มันไม่มีอะไรเลย
ถึงยายต้องดูแลหลานสี่คน
สี่คน